ดูดวงชาวราศีกุม ระวังคืนนี้นอนจัดหนัก มาให้เห็นตรงๆอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงของชาวราศีกุมธรรมดาซะที่ไหนนะผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาเทน้ำสู่ธรณีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย นับ10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ใช่ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะผมมองการไกลถึงอนาคตได้วางแบบแผนประเพณี จัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง8ไม้เท้า ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ตกตำแหน่งเดอะฟูล ครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดังนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล อัศวินส่งมอบถ้วยทองถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด เพราะฉะนั้นการจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่านะผม โอกาสทองโอกาสดีมีในโชคชะตาทำธุรกิจการงานการค้าจะเป็นไปได้ด้วยดี เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศในดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ประสบเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา อัศวินนะครับขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะครับมีดดาบปักตรงกลางใจการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวพระราชาถือดาบประหารศัตรูหมู่มาร การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด นะผม Judgment อยู่ในดวงชะตาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิด แล้ว Hermit บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นั้นการส่งมอบด้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ในเมื่อชาวราศีกุมตกตำแหน่งดวงชะตาที่ดีก็ระวังคืนนี้นอนจัดหนัก สิ่งต่างๆที่เข้ามาในความฝันทำให้ท่านรู้สึกครับผมฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาก็ได้ ครับเห็นกันจะๆเห็นกันตรงๆไม่ต้องพลิกไม่ต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลง ครับดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าดวงชะตานี้ติดต่อการงานการค้าจะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายมีโชคมีลาภ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปทางช่องให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม รับฟังราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือน ในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้เกิดโชคลาภและโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีกุมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในองค์กร หรือบริษัท จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความก้าวหน้าในอาชีพช่วงกลางเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน ซึ่งจะส่งผลดีต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ในระยะยาว สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจการเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในช่วงปลายเดือน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือผลตอบแทน จากการลงทุนที่ผ่านมา ช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาแต่จะสามารถจัดการได้อย่างลงตัวกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวการออมหรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปลายปีสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงของขวัญหรือสินค้าฟุ่มเฟือย จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ควรเตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ด้านความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในครอบครัวและการงานจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมสำคัญกับครอบครัวหรือได้เดินทางพักผ่อนร่วมกันสำหรับผู้ที่โสดอาจพบเนื้อคู่ที่มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในที่ทำงาน สิ่งที่ควรระวัง แม้ว่าดวงโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ชาวราศีกุมควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ในช่วงเทศกาลควรมีการจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม และสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจและความเครียดจากการทำงาน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะส่งผลดีต่อชีวิต ในระยะยาวอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งการย้ายที่ทำงาน หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จในปีหน้า จึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบและรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้เวลาในการวางแผนและจัดระเบียบการทำงานให้เป็นระบบมากขึ้น 2. เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร 3. ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลสุขภาพควบคู่ไปกับการทำงาน 4. เป็นโอกาสดีในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงาน สีมงคลประจำเดือน สีน้ำเงินเข้มสีฟ้าและสีเงินจะช่วยเสริมดวงด้านการงานและการเงิน วันมงคล วันพฤหัสบดีและวันเสาร์เป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการตัดสินใจสำคัญ สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับชาวราศีกุม ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์การวางแผนอย่างรอบคอบ และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคงในระยะยาวแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการจัดการที่ดีทุกสิ่งจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเป็นการปิดท้ายปีที่สมบูรณ์แบบ และเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่จะมาถึง ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความรักเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อต่อการพบเจอเนื้อคู่ และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งงอขึ้น สำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสทองของชาวกุมที่กำลังมองหาความรักคุณจะได้พบกับผู้คนใหม่ๆ ผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่ไม่คาดคิดมาก่อน อาจเป็นในห้องสมุดร้านกาแฟหรือแม้แต่ในที่ทำงานบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตจะมีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณ โดยเฉพาะในด้านงานอดิเรก หรือแนวคิดการใช้ชีวิต การพบปะผู้คนใหม่ๆ จะทำให้คุณได้เรียนรู้มุมมองที่แตกต่าง และอาจพบว่าบางคนเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณได้อย่างลึกซึ้งแต่จงอย่าเร่งรีบตัดสินใจให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องเติบโตบนพื้นฐานของความเข้าใจและความจริงใจ สำหรับคนมีคู่ คู่รักชาวกุมจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งการเติบโตร่วมกันความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจมีอุปสรรคบ้างแต่เดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการพูดคุย และเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆของคนรัก และเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว ทั้งคู่มีเป้าหมายร่วมกันมากกว่าที่คิด การวางแผนอนาคตร่วมกันจะเป็นประเด็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินการท่องเที่ยว หรือการใช้ชีวิตคู่ในระยะยาวความซื่อสัตย์และการสื่อสารอย่างเปิดเผยจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวอังคารส่งผลให้อารมณ์แปรปรวนได้ง่าย หากมีความขัดแย้งใดๆให้ใช้สติและเหตุผลในการแก้ไขปัญหา คำแนะนำพิเศษ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการทำความเข้าใจตนเองและคนรอบข้างมากขึ้นลองใช้เวลาทบทวนความต้องการที่แท้จริงของหัวใจและอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกกับคนที่คุณรักการเปิดใจและจริงใจ จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่งดงามและยั่งยืน สำหรับกิจกรรมที่ควรทำในเดือนนี้ได้แก่การท่องเที่ยว ในสถานที่ที่มีความหมายการทำ กิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกันได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในพลังของความรักและความศรัทธา เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกุมอย่างแน่นอน